คำเตือนนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะทำขึ้นมาเพื่อขอขอบสามร้อย sub นะครับ แล้วก็ใครที่รอไฟเรสอยู่นะครับ ก็กำลังทำให้อยู่นะครับ โอเค ขอโทษที่ทำให้คอยกันนะครับผม โอเค ไปรับชมคลิปกันเลย
Let's do it again. Let's make it tonight. Yeah, let's go until the sky gets light. And if it's fast or slow, all I really know, I'm gonna enjoy the ride. Enjoy the ride.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับรายการ The Reverse นะฮะวันนี้อยู่เกม League of Legends นะครับ ก็นั่นแหละมันว่างอะ่ะ ไม่มีคลิปลง ที่จริงก็ตอนแรกกะจะเขียนโปรแกรมนะฮะ แต่ก็นั่นแหละขี้เกียจนะครับว่าซื่อๆเลยคือขี้เกียจนะครับ โอเค ตอนนี้ถ้าใครได้ยินเพลงนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ ผมจะพยายามพูดไม่หยุดแล้วกันนะ เพราะถ้าหยุดเนี่ย คลิปนี้อาจจะโดนลิขสิทธิ์ได้นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นแอลให้ดูกันนะครับ โชว์กากให้ดูนะฮะ แล้วก็อีกอย่างคือผมไม่ได้หายไปไหนนะครับ ไฟเลสยังทำอยู่นะครับ ยังอัพเวลให้มันอยู่นะครับ เพียงแต่ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะครับ <coughs> มันยังต้องใช้เวลาอยู่เหรอนะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเหรอเนาะจริงๆตอนนี้เราก็รออย่างเดียวนะครับ โอเค ก็ถ้าใครได้ยินเสียงลมก็อย่าแปลกใจนะครับ ก่อนอื่นเลย ก่อนอื่นเลยออกออกมานะนะครับ ไปล่างไปล่างเลยนะครับ โคตรเกลียดลูกลูกกิ้งตัวเองนะครับ แม่งพัง โคตรไอ้นี่เลย ไม่ทันละ ก็นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนนะฮะ ก็เดี๋ยววันศุกร์จะรู้เหตุ เอ้ย เดี๋ยววันพุธจะรู้เหตุผลนะครับ ว่าทำไมผมถึงไม่อัพนะฮะ แล้วก็ไม่ได้หายไปไหนด้วยนะครับ ยังมีชีวิตครบ สามสิบสอง ประการอยู่นะฮะ ยังมีชีวิตครบ สามสิบสอง ประการ แล้วก็ ยังทำช่องอยู่นะครับ ยังไม่ปิดไปไหนนะฮะ อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับ เดี๋ยวสรุปว่ากูปิดไปแล้วนะ ใจเย็นๆนะครับ ก็นี่ครบ สามร้อย ซับแล้วนะฮะ ก็ขอขอบคุณ นี่ขอทำคลิปขอบคุณเลยแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมกันมานะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าใครติดตามตอนไหนนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครหลงเข้ามา เอ้ย ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าใคร ตั้งใจมาดูจริงหรือเปล่านะครับสำหรับเกมอื่นๆนะฮะ แต่โปเกมอนไฟเลสผมยังทำอยู่นะครับ ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะยังยังอยู่นะครับ มันยังอยู่ของมันนะฮะแต่เพียงแต่ ยังไม่ได้อัดต่อเท่านั้นนะครับตอนนี้ปั๊มเวลให้โปเกมอนตัวใหม่ครับ ถ้าปั๊มเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผมก็จะอัดลงทันทีครับ เย้ยอือหือล็อกหลบดิจิตอล อือหือ ลาดคีป อือหนึ่งโอ้ย อือเอาฮอนคูไปเอาฮอนคูไป ฟัน เอ้ยเอา เอ้ยเอาเอานี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้เอ้ย เราจะไม่ยอมโดนเปิด first blood เด็ดขาดครับณณเวลานี้ณเวลานี้ต้องต้องรอด ไม่รอด ไม่รอดแล้วใครจะดูต่อ ไม่รอดแล้วใครจะดูต่อ ชืบฮิวตัวเองเลยนะครับ นี่เอาไปเอาไป เออ โอ้ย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  เลือดจะหมดมานาก็จะหมดเหมือนกัน อือ อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะพ่อหนุ่มหน้ามน อืมกูฮิวให้แล้วกันสงสาร เอาไป เอาไปฮิวให้คนอื่นจะโดนเปิด first blood แล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ ฮิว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 ตัวเองฮิวตัวเองฮิวตัวเองฮิวตัวเองมานาหมดมานาหมดกลับบ้านกลับบ้านอย่างด่วน หนีหนีหนีครับอย่างนี้ต้องหนี อ้า เฮ้ย อือฮิวฮิวกลับบ้านกลับบ้านทันทีทันตานะครับ ก็สำหรับการออกของผมเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง พิลีพิลั่นนะครับ คือออกไม่เหมือนใครนั่นแหละ อันนี้มันทำอะไรได้วะ ประดับไม่เอาเอา เอาอันนี้แหละ อืมมานี่ กดวาร์ปเลยนะฮะ อือเอาอือ อ้อยป้อมแมงลาดกูหมดเลย โอ้ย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  อืมกูฮิวให้แล้วกัน เห็นเลือดมันจะหมดหลอดละ อี มายิงมายิงกลับไม่โกง อืม อือ อือกูฮิวให้ อืมตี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 กลับตีกลับ ตีกลับเหมือนยงเหมือนเหมือนส่งของกลับฟันลาดคีฟ โอ้ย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  โอ้โหประสาทหูตอนนี้ดีมากครับณเวลานี้ณจุดจุดนี้กูกูฮิวฮิวฮิวผิดตัวฮิวผิดตัวฮิวผิดตัวงานเข้างานเข้าฟัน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 ต่อไปฟันต่อไปฟันต่อไปอืมอืมอืม เรายังไม่ใครโดนเปิด first blood นะครับ เออ และเราจะไม่ใช่ คนแรกด้วย บอกไว้เลย เขาเวลสี่กันแล้ว อือกูก็สี่ได้มาอัพท่าฮิวก่อนเลยอัพให้เพื่อนอืมกูรู้ว่ามึงจะตายแล้ว กูก็จะตายแล้วเหมือนกัน ก็จะตายแล้วเหมือนกันช่วยกูหน่อย ช่วยกูทำมาหากินหน่อยช่วยกูมาทำมาหากินหน่อย เฮ้ยนั่นไงแล้วปลาล่ำปลาเหลือเออกูฮิวให้กู กูฮิวให้อย่างเดียวมานาหมดด้วย อืม กูขอละตัวเนี้ย ขอเหอะ ขอเถอะ ขอเถอะนั่นไงเฮีย อ้ายโดนคีปลาดอ้ายพ่อตาย เอ้ยมันหายไปไหนอะ ตกใจ เมื่อกี้มันอันติเหรอ เอ้ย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 กูไงกูไงจะใครล่ะ อืม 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 อ่าอ่าเออ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องกลับบ้านครับณเวลานี้ณเวลานี้กลับบ้านแล้วครับ เฮ้ย เหนื่อย <laughs> เฮีย แล้วตอนนี้มีคนโดนเปิด first blood ไปแล้วนะครับซึ่งไม่ใช่ จะบอกไม่ใช่ทีมเราก็เฮี้ยแล้วนะก็ทีมเราเนี่ยแหละ นะครับ ฮิว อือ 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 อือเอาเอาเอาแย่งกูหมดเลย เอาใช่ ชิรู้ซื้อ ซื้อฮิวก่อนเลยครับ ตอนนี้ณเวลานี้ณจุดจุดนี้ณงวดนี้เอ้ยไม่ใช่หวย โหนี่ไม่ได้ออกอะไรเพิ่มเลยเหรอ แย่งกูอีก ฟัน กูฮิวตัวเองแล้วอ้าว อืม เฮ้ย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  ใจเย็นๆนะ เหลือตั้งห้าวิ อือ อือนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอัพอันติอัพอันติ อัพอันติเสร็จยิง ยิงยิงยิงอันติอันติอมตะอันติอมตะกดเลือดกดเลือด กดเลือดรัวๆครับกดไปสาม สามขวด ฮิวฮิวกูฮิวให้มึงก่อนก็ได้กูฮิวให้มึงก่อนก็ได้ เลือดเลือดจะหมด อี เอ็กซ์ พี ก็หมดเอ้ยมานาก็หมดตายห่าแล้ว อืม อืม อืมตอนนี้ต้องใช้ท่านี้ทำมาหาแดกไปก่อนครับ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา ซื้อออกออกออก ออกออกเสร็จออกเสร็จรอเลือดเต็ม รอมานาเต็มด้วย วิ่ง มาแล้วครับ คนนำเลทเกม เอ้ย ไอ้ยา ไอ้ยา ไอ้ยาชิบหายแล้ว อันติลอยตั้งสิบห้าวิ เฮ้ย อือ อืออย่าลัดคลิปกูเป็นพอ อืออือ อือ เฮ้ย อือ อือ อืม อืม กูไล่ไล่ไล่กระทืบคีบแล้วเนี่ยเอ้ยคุณคุณนะนายคุณคุณนะนายกดฮิวเลย อืม กูกดกูกดฮิวรัวๆครับณจุดจุดนี้อืม แม่งวาร์ปมาป้อมเลย อืม อือ ขีบแม่งลาดกูจังเลย ฮ่า อืม เฮ้ยชืบเฮ้ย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 เออนั่นแหละนั่นแหละล็อกหลบดิจิตอล ขอฮิวแป๊บหนึ่งขอยืนฮิวแป๊บหนึ่งไม่ไหวเดี๋ยวจะตายหาเอา เอ้ย อืม วิ่งมาวิ่งมาวิ่งหนีสิครับวิ่งหนีสิครับ วิ่งหนีสิครับวิ่งหนีสิครับอืมมานะไม่พออืมโคตรเสียดาย แล้ว ก็ถ้าคลิปนี้ปล่อยไปคุณผู้ชมคงจะด่าผมว่าทำไมพี่กากจังนะฮะ ก็นั่นแหละครับตามยถากรรมนั่นแหละครับ ให้มันวิ่งมานะครับ เฮ้ย อือ อือกูตีชิบหายหมดตีชิบหายหมดตีชิบหายหมดชิบหายหมดชิบหายหมดแน่นอน ต้องถนอมมานาไว้นิดหนึ่งนะครับ อือป้อมลาดกู อือเอาไอ้เหี้ยนั่นลาดกูอีก นั่นแหละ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 อัพผิด skill เลยไงล่ะ ไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะ ไงล่ะไม่โดนไม่โดนไม่โดนล็อกหลบดิจิตอล อืมกูหาตังหาตังใครทำอะไรกูไม่สนกูกูไม่สนกูไม่สนแต่ถ้าโดนกูเนี่ยกูสนแล้ว อืม อืมอืม อืม เฮ้ยอืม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 ล่อมาตะด้วยไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเน่น เฮ้ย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 หิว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 หลายหลายดอกหิวหลายหลายที กดหลายหลายครั้ง จิต แจ่มใสแน่นอน อือหือ หืมก่อนหิวคนอื่นหิวตัวเองก่อน อ้าย เฮีย เฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า มานี่เลย กูเข้าป่าดีกว่านะครับ อืม กูใช้ท่านี้ด้วยอ่ะ อ่ะ กูใช้ทุก skill แล้วอ่ะ กูกด กดคนเลือดให้ด้วยอ่ะ ตาย เอาตังมา เอาตังมาให้ข้า ตังยงสถิตอยู่กับข้า เฮ้ย อื้อหือ เฮ้ย เชี่ย ฮิวก่อน ฮิวก่อน เอา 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 ลาดคลิป ลาดคลิปเป็นว่าเล่น You will play will play เฮ้ย กด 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 โอ้ นัว นะครับ บอกเลยว่านัว บอกเลยว่านัว ตาย ตาย ต้องตายแล้วแหละ ที่เหลือข้าฝากเจ้าด้วย อือกูฮิวให้แล้วกัน อืม ออกโลอมตะผิดตัวนะครับ ไอ้ห่า ล่อ ล่อกูผิดตัว ไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย จะแตกแล้ว ไม่คือป้อมเนี่ยจะแตกแล้ว ไอ้ห่า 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 อือ นั่นแหละ นั่นแหละ ลัดคลิปเป็นช่วงๆ เราไปหาคลิปตัวนี้มากดีกว่า เข้าป่าอีกรอบ ไม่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  มันไม่อยู่ใช่ไหม มันไม่อยู่กัน มันไม่อยู่กัน มันไป ไปเลนบนหนึ่งสองสามสี่ สี่ตัว สี่ตัว เลนบนสี่ตัว เลนบนสี่ตัว เรา เรารีบ นั่นแหละ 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 เทพเพลิง ชนะ ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย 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 อืม คิวรุกูได้ป้อม หนึ่งป้อมแล้วแน่นอน อืม อัพอันติครับ ฮะ เมื่อกี้มันทำอะไรวะ อืม นั่นแหละ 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 มาแล้วชิ่ง เราชิ่ง ถ้าถามสู้ได้ไหมบอกเลยว่าไม่ ชึบ หิวตัวเอง อืม มา มา ตีมาตีกลับไม่โกง นะครับ บอกเลย ฮะ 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 เข้ามาในวงกูเมื่อไหร่แล้วก็เซต เฮ้ย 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 อืม ตี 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 ตีสิวอย อืม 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 ลาด ลาดกูหมดคลิปเนี่ย ทั้งที่กูเป็นคนตีแท้ๆ อืม ตังกูก็ไม่ได้ ไอ้ห่า เพราะพวกมึงเลยนะเนี่ย แล้วก็ทั้งทีมก็ต้องยกย่องกูนะ เพราะกูเป็นคนดันป้อมให้นะครับ กูเปลี่ยนใจแล้ว กูเปลี่ยนใจแล้ว เฮ้ย อันตี อันตี เฮ้ย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ สุดท้ายเราเนี่ยแหละเป็นคนได้ป้อมนะครับ เราตีป้อม เราแตก แตกสามป้อมมันตีเราแตกห้าป้อมเลยเหรอ ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เรา เรากำลัง ไล่กระตืบให้อยู่ เฮ้ย อืม ฟึบ ฮิว ฮิว ฮิวหลายๆครั้ง ฮิวหลายๆครั้ง นะครับ เฮ้ย อืม อืม อ่า อืม อือ อมตะ ฮิวเลือดด้วย อ่า ไม่ ไม่ ปล่อยกูไป มาเอือ เยี่ยม อืม ผมชอบตีเร็วๆนะ ไม่รู้ทำไมอะ แต่ชอบมากเลย เวลาตีเร็วๆ มันแลดูสะใจ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ตีอย่างนี้ดีกว่า ตูม ตีหนึ่งได้ถึงสาม อืม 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 นั่นแหละห้าสองบาทจัดไป นั่นแหละนั่นแหละรวยล่ำซ้ำ สองพันสองโอเคได้ อืม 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 เราต้องเตรียมกำลังหนุนไว้เยอะๆนะครับ รอจนกว่ากำลังหนุนจะมา โอ้ยไม่เข้าป่าก็ได้เฮีย หน้าตาคุ้นๆนะเราเนี่ย อืมกูตีได้ยยอมตีก็ได้ทำไมล่ะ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 กูฮิวฮิวด้วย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 กดกด skill ด้วย ไม่ไม่ มา มา กูเปิดอมตะกูเปิดฮิวด้วย กูกูเปิดหลายเปิด กูเปิดหลายเปิด Help me fucking shit เออ เอาล่ะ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 เราอัดมากี่นาทีแล้วไม่รู้แต่ที่รู้แม่งยาว และที่รู้งานกูเยอะแน่นอน คลิปนี้จะลงวันภายในวันวันวันพุธละกันนะ รู้สึกไม่ไหว มันตายสาม อืมอืม สุ่มสุ่ม เฮ้ยอืม อ่ะช่วยเหลือกันเองนะ เออ ซุ่มซุ่มซุ่ม ตายตายเหอะตายเหอะตายเหอะ เอ้ยกดอัพผิด
Your time has come.
โห อ้า
Into the fray.
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยอืมอืม อืมอืมล่อกูตายเลยทีเดียว เอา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 เข้ากลางเกมแล้ว ดีเฟนส์ไม่ทันแล้ว กูกูกดตายห่าเลย กูคิดออกว่ากูคน น่าจะปรับเสียงลง อ้าย อ้าย เอือ แพ้ครับพี่น้อง แพ้ครับระดับนี้จุดจุดนี้ แพ้ครับได้เงินมาแปดสิบเจ็ดบาทไอ้เหี้ย โคตรน้อย โอ้โหบวกหกหก บวกเกินด้วยสองร้อยกว่าๆได้ลบสี่ โอ้โห นี่พี่แกเขาเล่นจนเกิดแล้วนี่วะ เฮียโดยเฉพาะเฮียนี่นะครับ แต่ตัวนี้มันค่าเยอะมาก ความเร็วหนึ่งอันความเร็วสองอัน ความเร็วสามอัน โหมันออกความเร็วสามอันเลยเหรอ โอเคก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะโอเคก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ที่ปุ่มข้างล่างนี้เลยนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมครับผม